ดูสไปเดอร์แมนสีแดงมีเสียงไหมครับ อ๋อ มีเสียงเหมือนกันเลยนะ แต่ตอนนี้ อ๋อ น้องคุณ <laughs> แล้วทำไมกัปตันอเมริกาขามันหายไปไหนข้างนึงล่ะครับ น้องคุณแอบถอดแน่เลย แล้วไหน โอ้โห เสียงอึกกระทึกคึกคึกโครมกันทุกตัวเลยนะ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครูกาวัน
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ
นี่น้องคุณจะจะไปเล่นกับเดมเตอร์นะครับ
วันนี้น้องคุณจะมาเล่นกับ เหล่าอเวนเจอร์ก่อนนอนนะครับ ไหนมีตัวอะไรบ้างเหล่าอเวนเจอร์ของน้องคุณ
ก่อนก่อนมีเหรอครับ
มีเดอะฮัลค์ยักษ์เขียวนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกครับ
มีไอรอนแมนครับ
มีไอรอนแมนครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
มีมีเดอะเฟสกับกับเรื่องกาครับ
มีเดอะแฟลชแล้วก็กัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
มีสไปเดอร์แมนสีดำกับสไปเดอร์แมนสีแดงครับ
มีสไปเดอร์แมนสีดำแล้วก็สไปเดอร์แมนสีแดงครับ ไหนเวลาน้องคุณเล่น น้องคุณเล่นยังไงครับ
เล่นแบบนี้ครับ
อืม เล่นแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ เวลาน้องคุณเล่น น้องคุณเล่น แบบนี้นะครับ คนเดียวเล่นกับหุ่นอเวนเจอร์ นี่เพื่อนเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนคนไหนชอบหุ่นอเวนเจอร์เหมือนน้องคุณบ้างครับ น้องคุณชอบมากเลยนะครับ กับหุ่นอเวนเจอร์
ชอบดูอย่างเตอเตอเตอดู ดูควันเดิน
แล้วน้องคุณก็บอกว่าน้องคุณชอบดูเหล่าอเวนเจอร์ทุกวันเลยนะครับ <laughs> สนุกเหรอครับลูก
ใช่
อืม
มาต่อสู้กัน
อ๋อ แล้วก็น้องคุณก็ชอบเล่นต่อสู้กัน อะไรกับอะไรต่อสู้กันล่ะครับนั่นน่ะ
เดี๋ยวฮักกับไปต้องแมนต่อสู้
ว้าว แล้วไอรอนแมนจะสู้เดอะฮัลค์ได้ยังไง เพราะเดอะฮัลค์มันโตกว่า โอ้บาดเจ็บแล้ว
ไอรอนแมนจะ ไอรอนแมนพังแล้ว
ไอรอนแมนพังแล้ว อืม ไหนน้องคุณเล่นแบบเล่านิทานเป็นไหมอะ
ต้องเป็น
เล่ายังไง
สวัสดีจ้า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีฝูงแกะมีแล้วก็น้อง มีมีมีนก มีนกกาวันด้วย
<laughs>
แล้วก็มีมีอย่างนี้ด้วย
นี่พวกเจ้านอนทำอะไรอยู่อะเนี่ย แล้วนี่มัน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  อ๋อ มันมีเสียงด้วยเหรอนี่
มีอย่างวันก็
โอ้ นี่ นี่น้องคุณระบายสีที่ตาให้มันเหรอครับลูกเนี่ย อืม น้องคุณระบายสีที่ตาให้ <laughs> เอ ว โอ้ ตัวนี้เสียงดีจังเลย แล้วตัวนี้มีเสียงไหม
ยาวยาวยาวว่าเดี๋ยวมันเด้อกะกะกะวัน
ดูสไปเดอร์แมนสีแดงมีเสียงไหมครับ อ๋อ มีเสียงเหมือนกันเลยนะ แล้วตอนนี้ล่ะ เอาน้องคุณ <laughs> แล้วทำไมกัปตันอเมริกาขามันหายไปไหนข้างนึงล่ะครับ น้องคุณแอบถอดแน่เลย แล้วไหนไหนดูกัปตันอเมริกามีเสียงไหม อ๋อ กัปตันอเมริกาก็มีเสียง ส่วนตัวนี้คือ The Flash The Flash ก็มีเสียง แล้ว The Hulk อะครับลูก The Hulk มีเสียงไหม ว้าว มีเสียงทุกตัวเลยใช่ไหม โอ้โห เสียงอึกกระทึกคึกคึกโครมกันทุกตัวเลยนะ ไหนนี่มันสามารถนั่งได้ไหม โอ้ยไปไปไปอ๋อ มันนั่งได้เหรอลูกเนี่ย เสียงดีจังเลยนะพวกเธอ อ๋อ เดี๋ยวให้ให้ The Hulk เป็นคุณครูดีกว่า นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครูกาวัน
สวัสดีครับคุณครู
คุณครูกาวันครับ
อ้าว วันนี้นักเรียนคุณครูจะมาสอนในท่องกอไก่นะ
ครับ
นักเรียนสไปเดอร์แมนสีดำ นักเรียน อ่า กัปตันอเมริกา นักเรียนเดอะแฟลช แล้วก็นักเรียนสไปเดอร์แมนสีแดง
เริ่มเริ่มเริ่มกับกับรังกาเกิด
อ้าว ท่องตามครูนะนักเรียน กอไก่
กอไก่กาวัน
ขอไข่
กอไก่กาวัน
ขอขวด
กอเวล
โอ้ <laughs> เอากอไก่ขอไข่ขอขวดจบแล้ว เอามาเรียนคณิตต่อดีกว่า เดี๋ยวครูจะสอนให้นับตัวเลขนะนักเรียน เอาท่องตามครูนะ
ห้า
หนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าวันหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
โอเค เก่งมากเลยนักเรียน เอาวันนี้นักเรียนทั้งหมด ตามความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครูกาวัน
เอากลับบ้านได้นักเรียน
เย้
เย้
วันวัน
<laughs> วันนี้น้องคุณขอตัวไปเล่นกับเหล่าอเวนเจอร์ต่อก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย